สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราที่ก่อนหน้านี้ เขาเองก็ถูกกล่าวหาอย่างหนักว่าแอบไปเรียนภาษาสเปนมานานนมแล้วเพื่อเตรียมการสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแต่ในตอนนี้ตัวของเขาเองก็มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นและข้อเท็จจริงต่างๆ ขณะที่ทางสตีฟพาริชประธานสโมสรของทางฝั่งคริสตัลพาเลซก็มีการออกมาอธิบายว่าสาเหตุเหตุผลกลใดกันที่ทำให้เขาจำเป็นจะต้องถอนดีลการปล่อยตัวทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษมาให้กับทีมของเราในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ยืนยันชัดเจนเลยว่าพวกเขาปิดตายประตูการที่จะดึงตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนกลับไปร่วมถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คอีกครั้ง หากไม่ประสบความสำเร็จกับทางลิเวอร์พูลของเราอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานก็มีการออกมาพูดด้วยเช่นเดียวกันว่า หากทางลิเวอร์พูลของเราพ่ายแพ้ให้กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็แทบจะปิดตายประตูการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้เลย และอีกหนึ่งกรณีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรา หลังจากเจ้าตัวมีการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรก หลังจากมีข่าวว่าถูกเบื้องบนสั่งเบรกการต่อสัญญาฉบับใหม่ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยเรื่องราวที่หลายคนก็มีการพูดกันหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆว่า ในตอนนี้สาเหตุหลักที่ทำให้ลิเวอร์พูลของเราฟอร์มตกอย่างหนักอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากเกินไปหรือไม่อย่างไรกัน ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็มีการปล่อยตัวบรรดานักเตะชุดแชมป์จากฤดูกาลเก่าออกไปหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ หลุยส์ดิอาซ ดาร์วินนูนเยส และทางคีวินคิลิเฮอร์เป็นต้น แม้กระนั้นหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวอ้างดังกล่าวข้างต้นเลย ก็คือตัวของทางเดวิดเจมส์อดีตผู้รักษาประตูของทีมเรา หลังจากเขาชี้ว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิดที่ถูกอุปโลกขึ้นมาเท่านั้น ไม่เลยนะคำตอบมันง่ายมากๆ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย เจมส์กล่าว ผมคิดว่าคนที่ทางลิเวอร์พูลได้ซื้อตัวเข้ามา ต่างก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะ ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีการตั้งคำถามในเรื่องนั้นเลยด้วยซ้ำไป ผมพยายามคิดอยู่ว่าครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นครั้งใหญ่แบบนี้นั้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดกัน ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนของผมหลังเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทางลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำไปในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตนะ ถึงแม้ว่าเขาเองจะไม่เคยพ่ายแพ้ติดต่อกันมามากมายขนาดนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีช่วงที่ทีมเล่นได้ไม่ดีนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่าพวกเขากำลังคิดถึงนักเตะที่ย้ายออกไปแล้ว ในทางตรงกันข้ามสิ่งที่ผมตั้งคำถามมากกว่าก็คือ เมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะขนาดนี้ในห้องแต่งตัว ใครกันที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก และนักเตะใหม่จะตอบสนองกันอย่างไร อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าอันที่จริงผมก็ชอบทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่นะ แต่การลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนั้นมันไม่เหมือนกับการเล่นให้กับสโมสรทั่วไป มันไม่ใช่แค่ว่าคุณกำลังลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่ แต่นี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มันย่อมจะต้องมีกระแสข่าวลือออกมามากมาย มีเรื่องเกี่ยวกับความคาดหวังในฐานะแชมป์เก่า แล้วก็มีความคาดหวังที่คุณจำเป็นจะต้องป้องกันแชมป์ลีกให้ได้ด้วย ดังนั้นคำถามก็คือมันมีการพูดอะไรกันอย่างไรบ้างในห้องแต่งตัวในสนามซ้อมหรืออะไรก็ตามก็อาร์เนอร์สล็อตจะต้องเป็นคนรับผิดชอบในการฝึกซ้อมและกระตุ้นทีมด้วยคำพูดที่มีความเหมาะสม เพื่อที่จะรีดเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของทีมออกมาให้ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา แม้กระนั้นระหว่างงานแถลงข่าวครั้งแรกที่เป็นการเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลเรอัลมาดริดสิ่งหนึ่งที่สร้างความน่าประหลาดใจให้กับทุกคนก็คือ การที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้น สามารถจะพูดภาษาสเปนออกมาได้ปลอจนมันทำให้ใครหลายๆ คนมีการตั้งข้อสังเกตเลยว่า เขาเองมีการซุ่มเรียนภาษาสเปนมายาวนานแค่ไหนกันแล้ว และมันอาจจะหมายความว่าเจ้าตัวเตรียมความพร้อมที่จะย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานนมแล้วหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดมันก็เป็นครั้งแรกเลยที่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา แต่เขาเองเพิ่งจะเรียนภาษาสเปนมาได้เพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้น ซึ่งมันก็ต้องให้เครดิตกับคนที่เป็นคนฝึกสอนเขา สวัสดีผมเองเทรนต์นะ ผมเองเริ่มต้นเรียนภาษาสเปนกับทางซาร่าเมื่อ 5 เดือนก่อน อเล็กซานเดอร์อาร์โนระบุ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยพูดภาษาสเปนิชเลยด้วยซ้ำ ผมเพิ่งจะมาเรียนภาษาสเปนเพื่อการสื่อสารให้ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมทีมของผม กับโค้ชของผม และแน่นอนรวมถึงทางแฟนบอลของเรอัลมาดริดด้วย ผมมีความจำเป็นจะต้องปรับตัวให้ดีขึ้นเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆที่ผมต้องมาเผชิญกับการย้ายทีมในครั้งนี้นะ ผมชื่นชอบการฝึกสอนมากและแน่นอนว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องกับฟุตบอลด้วย สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับงานแถลงข่าว การสัมภาษณ์ และคำศัพท์ที่ผมจำเป็นจะต้องใช้ในการพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมในชีวิตประจำวันภายในสโมสร สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันช่วยเหลือผมได้จริงๆนะ และผมก็สนุกกับทุกบทเรียนเลยครับ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูสถานการณ์ณปัจจุบันกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันบ้าง ว่าทางปืนใหญ่อาร์เซนอลแซงหน้าขึ้นมารั้งเป็นตำแหน่งจ่าฝูงของตาราง ทั้งๆที่ในช่วงต้นซีซั่นนี้ พวกเขาเคยมีคะแนนตามหลังทีมของเราไกลลิบถึง 5 แต้ม แต่จากฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่ปราชัยมา 4 นัดติดต่อกันในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกก็ทำให้ณปัจจุบันทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นหล่นไปรั้งเพียงแค่อันดับที่ 7 ถูกทางอาร์เซนอลแซงขึ้นไป และเราก็มีคะแนนตามหลังทีมจ่าฝูงใหม่อยู่ถึง 7 แต้มด้วยกัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่ทำไมทุกคนแทบจะชี้เป้าไปเหมือนกันว่า ตอนนี้ทางเดอะกันสเนอร์กลายมาเป็นทีมที่มีโอกาสผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้มากที่สุด ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางดอนฮัตชิสันอดีตดาวเตะของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี มีการออกมาชี้ชัดเลยว่า จุดที่ทำให้ทางเดอะกันสเนอร์นั้นเหนือกว่าทีมอื่นๆ ซึ่งก็รวมถึงแชมป์เก่าอย่างทางลิเวอร์พูลของเราด้วย ก็คือเกมรับที่ดีที่สุดในลีกตอนนี้ แถมนักเตะเหล่านั้นของพวกเขายังมีความเป็นผู้นำสูงในห้องแต่งตัวอีกด้วย คุณรู้ไหมว่าจุดเปรียบเทียบใหญ่ที่สุดเมื่อคุณมองดูแนวรับของอาร์เซนอลมันคืออะไรกันฮัชชิสันกล่าวระหว่างถูกเชิญไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับทาง ESPN สำนักข่าวระดับโลก มันก็คือการที่คุณได้เห็นกองหลังทั้ง 4 คนมีความเป็นผู้นำ ตัวปะกหลังตัวกลางเองทั้งคู่สุดยอดมาก แต่พอมองดูฟูลแบ็กทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นทางคาราฟิออรี่หรือทางทิมเบอร์ คุณก็รู้ได้เลยว่านี่แหละคือกองหลังของจริง พวกเขาไม่สามารถจะโดนข่มกันได้ง่ายๆ จากนั้นพอมองมาที่ทางมิลอสเคอร์เคสและทางแอนดรูโรเบอร์สัน พวกเขาดูตัวเล็กและค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในจังหวะเข้าประทะ ส่วนทางเชเรมี่ฟริมปงนั้นได้รับบาดเจ็บไปนาน และยังไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้เลย ด้านครอนอร์แบดลีย์เองก็สตาร์ทฤดูกาลได้ไม่สู้ดีนะ ทั้งที่ทุกคนต่างก็คิดว่าเขาจะเล่นได้แตกต่างออกไปหลังจากที่ทางเทรนต์ย้ายทีมออกไปแล้ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะวกกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกับหนึ่งในคนที่หลายๆท่านน่าจะรู้สึกเสียดายมากที่สุดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเพราะหากย้อนกลับไปในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา อันที่จริงแล้วทีมของเราก็เกือบจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมแล้วด้วยซ้ำไป หลังจากสามารถตกลงค่าตัวกับทางคริสตัลพาเลซได้ที่ 35 ล้านปอนด์และถึงขั้นที่ตัวของทางเกฮีเองก็เข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราไปแล้ว เพราะว่าในวินาทีสุดท้ายมันก็เป็นทางฝั่งของทางพาเลซที่ถอนดีลนี้ไป ซึ่งล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางสตีฟพาริชประธานสโมสรของทางฝั่งคริสตัลพาเลซมีการออกมายอมรับเลยว่านั่นน่าจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของพวกเขาแล้ว เรามีการวิเคราะห์กันอย่างจริงจังถึงมูลค่าและบทบาทของทางมาร์คเกฮีในเกมลีกนะ พาริชกล่าว เราประเมินทั้งข้อดีและข้อเสีย มันเป็นการตัดสินใจที่ฉิวเฉียดมากๆ มาร์กเองก็วางตัวได้ดีมาก ลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอเข้ามา พวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ ตัวของทางนักเตะก็อยากจะย้ายไปที่นั่นด้วย แต่เขาเองไม่ได้มีปัญหาเลยหากจะต้องอยู่กับทีมต่อไป มันจึงเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่สุดท้ายแล้วผมมั่นใจว่ามันคือทางเลือกที่ถูกต้อง สิ่งหนึ่งที่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ได้พูดออกมา ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความถ่อมตัวอย่างแท้จริงก็คือ เราต้องยอมรับความจริงว่าสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างไร และต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันในแต่ละวัน ผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าเราไม่สามารถที่จะยึดถือสิ่งใดเป็นความแน่นอนได้เลย แต่เราอยากที่จะเก็บตัวของทางมาร์คเอาไว้ เพราะเรารู้ถึงความแตกต่างระหว่างฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับตอนที่เราต้องดิ้นรนหนีการตกชั้น ช่องว่างมันแคบมากๆเลยนะ และใช่แล้วไมเคิลโอริเซ่ย้ายทีมออกไปแล้ว เอลิบิชีเอเซ่ก็เช่นเดียวกันวิลเฟรดซาฮาก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วด้วย แต่ก่อนที่ทีมจะสูญเสียโครงสร้างหลักไปทั้งหมด มันจำเป็นจะต้องมีขีดจำกัดนะ เรามองว่ามันอาจจะสุ่มเสี่ยงเกินไป และหลังจากชั่งน้ำหนักทุกปัจจัยแล้ว เราจึงตัดสินใจว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะปล่อยตัวเขา เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราพูดถึงนักเตะที่ชวดได้โอกาสย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะขยับมาดูคนที่เขาประสบความสำเร็จในการย้ายมาอยู่กับทีมของเราจริงๆกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคามหาศาลถึง 116 ล้านปอนด์รวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมทุกอย่างแล้ว แต่แม้กระนั้นเส้นทางอาชีพของเขาในประเทศอังกฤษก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและเจ้าตัวยังไม่สามารถที่จะทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยในการแข่งขันลีกสูงสุดของอังกฤษ แม้ว่าจะจัดไปแล้ว2แอสซิสต์ในเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามที ทว่าหนึ่งในคนที่มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าให้รอโอกาสกับตัวของทางเวียตสักหน่อย และเขาจะแสดงให้เห็นเลยว่านี่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์ไม่ได้แตกต่างกับทางลูก้าโมดริชอดีตห้องเครื่องระดับตำนานของทางทีมชาติโครเอเชียเลย ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือตัวของทางดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตหัวหอกของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ผมรักฟลอเรียนเวียตเป็นอย่างมากเลยนะ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และเขาจะกลายมาเป็นสุดยอดนักเตะได้อย่างแน่นอนเชื่อผมเถอะ เบอร์บาตอฟกล่าว ขอเพียงแค่เขามีความอดทนและหวังว่าเขาจะมีคนรอบข้างตัวเขาที่ดีทั้งเอเย่นครอบครัวและใครก็ตาม หวังว่ากุนซือจะมองเห็นถึงคุณภาพของเขาเหมือนที่เราทุกคนเห็นนะ ผมมั่นใจว่าทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพของเขา และพวกเขาก็จะให้เวลากับเขาในการปรับตัวเข้ากับทีม ผมรับรองได้เลยว่าเขาจะประสบความสำเร็จแน่ วิถีที่เขามองเกมฟุตบอล การหาพื้นที่ การยืนตำแหน่ง การสัมผัสบอล ความสามารถในการด้นสด สายตาในการจ่ายและทำประตู ทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ แน่นอนบางคนอาจจะบอกว่าร่างกายของเขาอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกสักเท่าไหร่นะ แต่คุณก็จะเห็นได้จากนักเตะชั้นยอดในตำแหน่งเดียวกัน อย่างทางลูก้าโมดริชที่รูปร่างของเขาก็ละม้ายคล้ายคลึงกัน แต่โมดริชคือสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริง มันน่าเหลือเชื่อมาก เพราะฉะนั้นแล้วขอแค่ให้เวลากับเวียตผมคิดว่าเขาจะกลายมาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์สำหรับทางลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน ไหนๆเราก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราด้วยค่าตัวมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดอยู่กับเรื่องนี้ด้วย เช่นเดียวกัน แต่เราจะขยับมาดูด้านของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนกันบ้าง เมื่อการย้ายทีมของเขาได้กลายมาเป็นมหากาพย์อย่างแท้จริงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากเจ้าตัวมีปัญหากับต้นสังกัดเก่า จนถึงขั้นมีการปฏิเสธการฝึกซ้อม และไม่ได้เข้าร่วมใดๆกับช่วงปรีซีซั่นของทางนิวคาสเซิล ท้ายที่สุดตัวของทางอีซักก็ได้ย้ายทีมสมใจมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลด้วยสนราคา 125 ล้านปอนด์ทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลีกอังกฤษอีกด้วย เพราะว่าหลังจากการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้น อีซักก็ยังไม่สามารถที่จะรีดเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดกลับมาเหมือนสมัยที่เขายังอยู่กับทางนิวคาสเซิลได้เลย และจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็เพิ่งจะสามารถทำประตูให้กับทางลิเวอร์พูลไปได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น โดยหลักใหญ่ใจความสำคัญก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของเขานั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เจ้าตัวก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ด้วย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเครกโฮกนักข่าวสายทางนิวคาสเซิลคนดังก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้พวกเขาเองไม่มีแผนการที่จะดึงตัวของทางอีซักกลับมาร่วมทีมเซนต์เจมส์ปาร์คอีกครั้ง ไม่ว่าเจ้าตัวจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวกับทางลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับพวกเขา หลังจากทางนิวคาสเซิลมองว่าพวกเขาสามารถที่จะ move on จากนักเตะรายนี้ไปได้แล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางนิวคาสเซิลกันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลของเราในตอนนี้อยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่อย่างหนัก และหากนับเฉพาะในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเราก็ปราชัยมาแล้วถึง 4 นัดติดต่อกัน และเราก็พ่ายแพ้ไปถึง 6 จาก 7 นัดหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการอีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางเชียร์เลอร์มีการฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่า หากเกมการแข่งขันที่เราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในช่วงคืนวันเสาร์นี้ ทางลิเวอร์พูลดันไปพ่ายแพ้ให้กับทีมของทางอูไนเอมิรีอีก มันก็แทบจะเป็นการปิดตายประตูในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกของทางอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปได้เลย เรายังคงไม่รู้ถึงผลการแข่งขันทั้งหมดนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่าที่มันจะผ่านเกมการแข่งขันในวันเสาร์นี้ไปแล้ว เชียร์เลอร์กล่าว มันจะทำให้แรงกดดันมหาศาลไปตกอยู่ที่บรรดานักเตะที่กำลังจะกลับมาลงเล่นในเกมเผชิญหน้ากับทางแอสตันวิลล่าที่สนามแอนฟิลด์ หากพวกเขาสามารถจะคว้าชัยชนะได้ พวกเขาก็จะพูดได้อย่างถูกต้องเลยว่า การเลือกพักนักเตะทั้งหมดในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพตอนกลางสัปดาห์นั้น มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่พวกเขาเลือกที่จะทิ้งถ้วยดังกล่าวไป แต่ในตอนนี้พวกเขาต้องเอาชนะให้ได้ก่อนนะ คุณถึงจะสามารถพูดแบบนั้นได้ แต่ในทิศทางตรงกันข้าม หากพวกเขาเป็นฝ่ายปราชัยในเกมวันเสาร์นี้ ผมไม่เห็นเลยว่าพวกเขาจะยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไรอีก แต่หากพวกเขาสามารถที่จะคว้าชัยชนะได้ มันจะเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง พวกเขายังคงมีคุณภาพที่เราพอจะเห็นได้ในการเดินหน้าทำผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่อง คืนวันเสาร์นี้มันจึงมีความสำคัญมากๆนะ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่า หากคุณพ่ายแพ้อีกครั้ง ผมคิดว่าพวกเขาจะถูกกาชื่อทิ้งจากวงจรการลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะวกกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวอาร์เนอร์สล็อตเองกันบ้างดีกว่า หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาแล้วว่า ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาพยายามผลักดันให้สโมสรมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับกุนซือดัชแมนรายนี้ หลังจากมองว่าเขาช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน จึงควรจะได้รับการตกรางวัลเป็นการต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาว พร้อมกับค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่หลังจากผลงานที่ย่ำแย่ต่อเนื่องของสโมสร ก็ทำให้ผู้บริหารมีการสั่งเบรกการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ทั้งหมดออกไปก่อน และยังไม่มีการระบุออกมาว่าจะกลับมาเจรจาเรื่องนี้กันเมื่อใดกัน นั่นจึงทำให้นักข่าวเอาประเด็นเดียวกันนี้เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับตัวของทางสล็อตเลยว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว นั่นจะเป็นคำถามสุดท้ายที่ผมคาดหวังว่าพวกคุณจะหยิบมาถามผมเลยนะ สล็อตกล่าว ในตอนนี้สิ่งที่ผมพุ่งสมาธิทั้งหมดก็คือการที่เราจะต้องพาลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้เสียก่อน ส่วนการพูดคุยเรื่องสัญญานั้น หากมันจะมีการพูดคุยจริง ผมก็คงจะไม่เอามาพูดบนโต๊ะนี้ในตรงนี้หรอกนะ ขอเริ่มต้นจากการที่เราคว้าชัยชนะให้ได้ก่อนแล้วกัน นั่นคือสิ่งที่ผมพุ่งสมาธิไปทั้งหมด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ